โอ้ก็เลยใจเกินร้อย
ครับใจเกินร้อย111ครับ
จ้า
เพิ่นบอกว่าอยากให้แอนอรดีไปอยู่กับ หัวหน้าบอยสิริชัย
โอ้ที่แรกก็ว่าสิไปอยู่แล้วค่ะแต่ว่าบ่รู้เพิ่นสิรับบ่
บ่คันสิมาอยู่คันสิมาอยู่ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ให้มาเป็นนางเอกบ่อยากบ่ให้มาเป็นบ่ให้มาเป็นลูกน้องเด้ให้มา
ให้เป็นหยัง
โอ้ยบอยอย่าว่าละ ไอ้บอยก็จะ
คั นอยากมาอยู่อีหลีมีหน้าที่เดียวมีตำแหน่งเดียวคือให้มา
นี่
แม่ครัว
เป็นเมียหัวหน้า คันมาเป็นอันอื่นคือบ่รับ
โอ้ ย
แล้วก็คันมาบ่ได้คือบ่ต้องมาเลย
เดี๋ยว
ไปบ่เป็น
คอยได้ต้องเป็นคนเขินน่ะนะเจ้าจะเขินเนี่ย
เอาติ
คือกันขึ้นว่าสิมาเป็นเมียบอยศิริชัยบ่ได้ก็คือบ่ต้องมาเลย
โอ้ ยเนาะ
บ่รับสมัครหน้าที่อื่น
โอ้
ยื่นคำขาดยื่นคำขาด
แล้วก็ฝาก
เขาไปล้างไว้ที่ระเบียบตอนนั้นเนาะ น่าจะเล่นอยู่กระนวลไหมใช่กระนวลแล้วหนูเดินเข้าไป
ใช่
แล้วไอ้บอดก็เลยเอิญเนี่ยแบบเอ้าอีลาวดีมาพี่มาพี่มานั่งพี่พะนะ เอิญเข้าไปนั่งน้ำแล้ววันนี้ก็แบบว่าโอ้ยเห็น
เออ ไอ้ก็จีบจี
มาบอเขาได้จีบ
บ่ทันได้จีบไอ้จีบปีใดวะ
บอเขาได้จีบ
<laughs>
บอบอก ไม่บอกหรอกไปให้งง
อื
แล้วทีนี้ก็อะไรนะไอ้ก็ถามว่าอีหยังเนาะ
ม
สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
ไม่พี่เป็นวงพี่หรือยัง
เชื่อไหมว่าแอนจำได้ว่าพี่บอยถามแอนว่าอะไรบ้าง
ใช่ไหม ทำอะไรบ้าง
พี่บอยถามว่าแอนเกิดวันอะไร
อืม
แอนเลยบอกว่าแอนเกิดวันอาทิตย์
วันเดียวกันเลย
ใช่พี่บอยก็เลยว่าแมนเกิดวันเดียวกันกับไอเพราะฉะนั้นเฮ็ด
มีคนบอกว่าผูกแขนหาพัน
อันคุณคนไม่ค่อยขึ้นเด้อล่ะแต่ว่าก็สู้ๆไอคือกันไอก็ลำบากแบบว่าจังไงเนี่ย
ไม่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวงพี่แล้วมั้ง
ไม่ค่ะระเบียบ
เอาเหรอ
ใช่อยู่ระเบียบเลยข้างๆจะเป็นแม่ยิ้ม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
จำว่าได้ จำว่าได้
ชมเรานะครับ
รอหอมแก้มยศตัวเนี่ย <laughs> เอาหอมก็ได้เดี๋ยวสิว่าบ่กล้าหอมเออเดี๋ยวสิว่าบ่กล้าหอม ขอเป็นแบบว่าจุ๊บแก้มได้ไหมเพราะว่าจมูกแบบ <laughs> ยังประกาศซุนเลยเอาละเอาละนะหอมหอมแล้วนะคะอย่าลืมแคปนะคะ
หนึ่ง
ขออนุญาต <laughs>
ผมก็บอกว่าเรามาเป็นแฟนกันไหมอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าแอนตอบว่าอย่าพึ่งนะพี่จังสิเดพี่ต้องยังไงอ่ะ
ก็ใช่ไม่แต่จริงๆอ่ะหนูจะบอกว่าคือหนูไม่ได้คิดว่าพี่เขาจะพูดคำนี้ออกมาให้ทุกคนได้ยินแต่คือก่อนหน้านี้เรา
เราคบกันแล้ว
คืออะ เฮ้ย ทุกคนเพิ่งรู้นะนี่จริง คือก็มีการศึกษาดูใจกันมาก่อนแล้วแหละใช่อันนี้คือพูดเรื่องจริง
อืมก็หลายเดือนอยู่นะครับหลายเดือนครับ
น่าจะ หลายเดือนแล้วค่ะ เพิ่งบอกจริงๆอันนี้
ผมก็แบบไปจอบหลอยพาเขาไปกินข้าวอะไรประมาณนี้ครับ
จอบร้อย จอบร้อย
อืม
แอบพาไปแต่จริงๆก็
ครับ
ศึกษาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ